วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปอกแตงโมที่ถูกต้องนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปอกแตงโมมา ยี่สิบ ปีนะครับ จะบอกเทคนิคปอกยังไงให้ไวหนึ่งหนึ่งนาทีได้กินแตงโมครับนะครับ
Wow.
โอเคนะครับ ตามนี้นะ นี่ครับจับครับผม การปอกแตงโมมันเป็นศาสตร์และศิลป์ครับ ครับผม ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ อ่า ต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ
Wow.
ผมคลุกคลีกับวงการการปอกแตงโมมา ยี่สิบ ปีครับ นะครับผม นี่ครับ ปั๊บมาให้นี่นะ อ่านะแป๊บเดียวครับ นะครับผมครับผม บางท่านอาจจะปอกไม่เป็นนะครับ อ่าครับ เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ นี่ครับ ดูครับ น่าทานไหมครับ ครับผม อ่า เอาไปใช้กันได้นะ เทคนิคการปอกแตงโมนะครับ หนึ่งนาทีได้กินแตงโมครับ อ๋อ ครับผมนะครับ โอ้ย พาไปโรงพยาบาลหน่อย โอ้ย โดนนิ้วแล้ว นิ้วโป้ไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย หานิ้วโป้เลยนี่ ไปโรงพยาบาลหน่อย โอ้ย โอ้ย เจ็บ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 